เรียนท่านผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4ทุกท่านครับ เช้านี้วันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 วันนิวแอด Korat4 ช่วงผู้บริหารการศึกษาพบเพื่อนครู ผมสุพีศรีพายรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มาแจ้งข้อราชการและข้อมูลข่าวสารการดำเนินงานของเขตพื้นที่ ในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการย้าย ข้าราชการครูในระบบ TRS นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เรากำลังดำเนินการอย่าง เร่งด่วนนะครับ ตามกำหนดและก็ปฏิทินที่สพฐ.กำหนดนะครับ ก็จะนำเรียนชี้แจงแจ้งข้าราชการครูที่ได้ยื่นคำร้องขอย้ายแล้วก็ทำความเข้าใจกับการดำเนินงานของบทบาทของผู้บริหารสถานศึกษาที่เราจะต้อง ดำเนินการให้อยู่ในกรอบและก็ช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ ตามกำหนดปฏิทินการยื่นคำร้องขอย้ายที่เราได้ดำเนินการมาก็คือตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 มกราคมนะครับ ซึ่งครูเราก็ยื่นคำร้องก็ค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับในนครราชสีมาเขต 4 ของเรานะครับ แล้วก็หมดช่วงเวลาของการยื่นคำร้องแล้วนะครับ ในส่วนที่ติดขัดปัญหา ที่ไม่สามารถยื่นคำร้องภายในวันที่ 31 มกราคมได้นั้น กคศ.ก็ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้น แล้วก็ติดต่อ ไปที่ข้าราชการครูแต่ละคน ซึ่งก็จะได้รับการติดต่อจากกคศ.ให้เข้าไปกรอกข้อมูล ซึ่งเมื่อแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 6 นะครับ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ รอบสุดท้าย ในช่วงเวลา 15.00 ที่กคศ.ได้เปิดระบบให้ครูที่ยังตกค้างตกหล่นได้เข้ากรอกในระบบ แล้วก็ทาง ผู้บริหารสถานศึกษา ไป ลงความเห็นนะครับ แล้วก็แนบ รายงานการประชุมของคณะกรรมการ สถานศึกษาให้แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ เวลา 24 นาฬิกา คาดว่าเขตพื้นที่ของเราน่าจะ ได้ดำเนินการครบเสร็จสิ้นทุกคำร้องที่ครูได้ยื่นคำร้อง ในแต่ละโรงเรียนเรียบร้อย ก็นำเรียนแจ้งว่าในช่วงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ จะเป็นบทบาทของเจ้าหน้าที่เขตพื้นที่การศึกษา ได้ดำเนินการในการตรวจสอบคุณสมบัติเอกสารหลักฐานที่คุณครู ได้แนบกับคำร้องขอย้าย เพื่อตรวจสอบว่ามีความถูกต้องหรือว่ามีความสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่ถูกต้องอย่างไรเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ ก็ถือว่าคุณครูได้แนบเอกสาร เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ คงไม่ได้สามารถที่จะเพิ่มเติมหรือว่าแก้ไขคำร้องได้นะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบเพื่อที่เขตพื้นที่การศึกษาจะได้ยืนยัน คำร้อง ในกรณีที่เป็นคำร้องที่ต้องย้ายไปต่างเขตนะครับซึ่งเขตพื้นที่การศึกษาจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับจะส่งคำร้อง ที่ยื่นคำร้องไปต่างเขตให้เขตได้ไปตรวจสอบนะครับเขตปลายทางได้ตรวจสอบ ส่วนคำร้องที่ยื่นย้ายภายในเขตพื้นที่การศึกษา หากเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปในระบบและก็ตรวจสอบคุณสมบัติหลักฐานเรียบร้อยแล้ว คำร้อง จะถูกส่งไปยังสถานศึกษาปลายทางนั้นทางผู้อำนวยการสถานศึกษาปลายทางภายในเขตของเราจะมองเห็นคำร้องขอย้ายของครูที่ยื่นคำร้องไปที่โรงเรียนนะครับอันนี้เป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนที่เราจะส่งคำร้องในระบบถึงกันนะครับส่วนต่างเขตที่จะส่งมายังเขตพื้นที่ของเรา ก็จะส่งภายในวันที่ 15 นะครับ ฉะนั้นปฏิทินการดำเนินการตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ โรงเรียนปลายทางจะเห็นคำร้องที่มีคุณครูย้าย ขอย้ายไปที่สถานศึกษาปลายทาง จะเข้ามาสู่โรงเรียนนะครับงั้นก็นำเรียนท่านผู้บริหารสถานศึกษาได้เข้าไปตรวจเช็คในระบบ TRS นะครับว่าในช่วงวันที่ 15 ถึงวันที่ 20 นี้คือเราจะต้องเป็นดำเนินการของผู้อำนวยการสถานศึกษาว่ามีคุณครูได้ส่งคำร้องขอย้าย จากต่างเขตเข้ามาที่โรงเรียนเราไหมนะครับถ้ามีเราก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนเหมือนกับที่คุณครูย้ายออกนะครับก็คือเราต้องมีการตรวจสอบ คุณสมบัติของผู้ที่ยื่นคำร้องขอย้ายเข้ามาตรวจสอบเอกสารหลักฐานแนบ ที่ผู้ยื่นคำร้องได้แนบเข้ามาว่ามีความถูกต้องและก็ให้ลงความเห็นว่าเห็นควรรับย้ายไม่เห็นความรับย้ายและก็ให้เหตุผลนะครับแล้วทั้งนี้ต้องแนบรายงานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา มาพร้อมนะครับในระบบนะครับอันนี้ถือ ต้องดำเนินการภายในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับก็นำเรียนท่านผู้บริหารได้เข้าไปในระบบนะครับ ถ้า หลังจากนั้นหลังจากวันที่ 20 ถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์จะเป็นบทบาทของผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะครับสำหรับการยื่นคำร้อง ต่างเขต แล้วก็ภายในเขตนะครับที่จะต้องเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ลงความเห็นในเรื่องของการบริหารอัตรากำลังว่า ถ้าตำแหน่งที่ครูยื่นย้ายออก เราจะบริหารจัดการอย่างไรยื่นย้ายเข้าเราจะรับย้ายไม่รับย้ายเพื่อที่จะประมวลผล ให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่ 2 มีนาคมนะครับเพื่อจะนำเป็นข้อมูลนำเสนออกส เขตพื้นที่พิจารณาเรื่องของการย้ายข้าราชการครูฉะนั้นการดำเนินการในการพิจารณาย้ายจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคมถึงวันที่ 31 มีนาคมทางนี้ทางอกสจะกำหนดปฏิทินในการประชุมเพื่อพิจารณา ในการย้ายครั้งที่ 1 ก็อาจจะประชุมในหลายๆรอบเพื่อที่จะ ได้ครูแทนตำแหน่งว่างที่ย้ายออกไปนะครับแล้วก็ ตามตำแหน่งว่างที่เรากำหนดทั้ง 42 ตำแหน่งที่มีคุณครูย้ายเข้ามาในเขตพื้นที่ที่เราปรากฏ ในระบบ TRS นะครับก็ต้องนำเรียนทางผู้บริหารและก็คุณครูได้รับทราบฉะนั้นการติดตามสถานะคำร้องขอย้ายก็ในช่วงนี้ก็นำเรียนว่าที่ผ่านมาก็คือระบบมีผู้เข้าไปใช้งานในระบบค่อนข้างแน่นนะครับทำให้ระบบทำงานได้ช้าก็นำเรียนว่าถ้าจะติดตามการยื่นคำร้องขอย้ายก็อาจจะติดตามในช่วงหลังวันที่ 20 กุมภาพันธ์หรือไม่ก็ในช่วงของการประชุมของอกสก็คือช่วงเดือนมีนาคมนะครับได้ติดตามว่าคำร้องที่เรายื่นคำร้องขอย้ายนั้นเราทางอกสปลายทาง ที่เรายื่นคำร้องท่านพิจารณาเป็นประการใดนะครับก็จะเป็นการลดปริมาณการเข้าใช้งานในระบบฉะนั้นในช่วงนี้อยากให้ทางเจ้าที่เขตพื้นที่แต่ละเขตก็จะเร่งในการดำเนินการนะครับก็นำเรียนพี่น้องเพื่อนครูท่านผู้บริหารได้รับทราบนะครับหากมีข้อสงสัยประการใดหรืออย่างไรก็สอบถามที่เจ้าที่งานบุคคลของเขตพื้นที่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากนำเรียนแจ้งทางพี่น้องเพื่อนครูและก็ผู้บริหารนะครับ เรื่องการใช้ตำแหน่งว่างในการบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครูนะครับตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับที่เราได้ดำเนินการตอนนี้มีตำแหน่งว่างในเขตพื้นที่เราประมาณ 60-70 ตำแหน่งนะครับ ในวิชาเอกที่เราไม่ได้สอบขึ้นบัญชีไว้เราก็ใช้การขอใช้บัญชีจากเขตอื่นนะครับมาขึ้นบัญชีจากนครศรีมาเขต 4ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับก็จะมีการบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครูจำนวน 39 อัตรานะครับโดยมีวิชาเอกสังคมศึกษา 8 อัตรานะครับเป็นการขอใช้บัญชีจากสพม.นครราชสีมานะครับวิชาเอกพละศึกษา 8 อัตรา วิชาเอกคอมพิวเตอร์ 1 อัตรานะครับอันนี้เป็นการขอใช้บัญชีจากสพม.นครราชสีมานะครับ ในส่วนวิชาเอกปฐมวัย 5 อัตรา วิชาเอกคณิตศาสตร์ 15 อัตรา และวิชาเอกศิลปะ 1 อัตรา เป็นการขอใช้บัญชีจากสพป.นครราชสีมาเขต 5 ซึ่งจะมีการแจ้งให้ผู้ขึ้นบัญชีเข้ามารายงานตัวเพื่อบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 ก็นำเรียนท่านผู้บริหารได้รับทราบนะครับจะได้รับรายงานตัวส่วนรายชื่อโรงเรียนที่ได้รับการบรรจุแต่งตั้งอาจจะดูจากการประชุมในครั้งที่ผ่านมานะครับก็ทางกลุ่มงานบริหารงานบุคคลได้เคยแจ้งในวาระการประชุมนะครับว่ามีโรงเรียนไหนบ้างแล้วก็ยังมีรายวิชาเอกที่เหลือนะครับที่กำลังดำเนินการขอใช้บัญชีอยู่ถ้าได้มายังไงก็จะรีบดำเนินการเพื่อบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครูนะครับก็เป็นข้อราชการที่นำเรียนแจ้งกับผู้บริหารข้าราชการครูในเช้านี้ 7 กุมภาพันธ์ 2568 One News at Korat4 นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ